ฟังแล้วทำเลยคนที่มีเทวดาคอยช่วยหมั่นทำไว้เพิ่มบารมีโชคดีร่ำรวยกราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านมินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะหากอยากถามว่ามนุษย์เรามีเทพรักษาหรือไม่ ท่านผู้ฟังคะในหมู่ของสัตว์โลกที่สมมุติขึ้นจากสภาพของธรรมชาติที่มีจริงคือจิตเจสิกรูปนั้น สัตว์โลกก็มีมากมายแบ่งเป็นไปตามกรรมและภพภูมิต่างๆตามผลของกรรมที่ได้ผลค่ะ เทวดาก็เป็นภพภูมิหนึ่งเกิดจากผลของกุศลกรรมที่ประณีตสำหรับประเด็นเรื่องของเทวดาประจำตัวที่คอยรักษามีหรือไม่ ก่อนจะมาพูดเรื่องของเทวดาเรามาพูดถึงชีวิตประจำวันก่อนว่ามีคนที่หวังดีกับเราบ้างไหม คอยช่วยเหลือเราเกื้อกูลเราเป็นมิตรกับเรา ก็ต้องมีบ้างใช่ไหมคะคนที่คอยช่วยเหลือเราเป็นมิตรกับเราอย่างน้อยก็บิดามารดาของเราเองจะเรียกว่าท่านเป็นเทวดาที่รักษาเราได้ไหม ประจำตัวเราได้ไหมหรือเพื่อนที่จริงใจ คอยช่วยเหลือก็มีอยู่จะเรียกว่าเพื่อนเหล่านั้นเป็นเทวดาที่รักษาเราได้ไหม อันนี้เป็นการยกตัวอย่าง ว่าคนที่คอยช่วยเหลือเราในชีวิตประจำวันคอยรักษาเราให้อยู่มากก็น้อย เมื่อพูดถึงสัจจะความจริงแล้วการที่เรานั้นมีคนคอยช่วยเหลือรักษาคุ้มครองหวังดีกับเรานั้นเป็นเพราะอะไร ทุกอย่างจะต้องมีเหตุผลค่ะ นั่นคือเพราะกรรมดีของเราที่ทำไว้เมื่อกรรมดีที่ผลนั้นก็ย่อมทำให้มีผู้มาช่วยเหลือรักษาปกป้องคุ้มครองเราให้พ้นจากอันตรายหรือได้รับสิ่งดีๆเพราะอะไรถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของกรรมคือกรรมดีที่ทำไว้นั่นเองค่ะ ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าบุญเปรียบเสมือนมิตรเพราะว่ามิตรย่อมนำสิ่งที่ดีมาให้เพื่อนฉันใด บุญหรือกรรมดี เมื่อมีผลก็ย่อมนำสิ่งดีๆมาไม่ต่างกัน จะมาปกป้องคุ้มครองเราให้พ้นจากอันตราย และพบกับสิ่งที่ดีๆค่ะ กรรมนั่นเองที่จะจัดสรรเมื่อพูดถึงเทวดาประจำวันที่กล่าวไปแล้วนั้น ที่ได้ยกตัวอย่างว่าในชีวิตประจำวันในโลกมนุษย์ ก็ยังมีคนที่หวังดีที่คอยช่วยเหลือเรา เป็นมิตรกับเรา อันเนื่องมาจากกรรมดีที่ทำไว้ ทำให้มีคนรักษาคุ้มครองเราในโลกของมนุษย์ จะเห็นได้ว่าการที่จะมีคนคอยรักษาคุ้มครอง ก็จำเป็นจะต้องผลของกรรมดี ผลของกรรมที่ทำไว้ ซึ่งในโลกของมนุษย์นี้ คนที่ทำกรรมดีเป็นผู้ที่สะสมบุญมาก ก็มีผลอยู่ ผลของบุญนั้นก็ต้องมีเทวดารักษาคุ้มครอง บุคคลนั้น อันเกิดจากผลของบุญของบุคคลนั้นที่ทำไว้ แต่ถ้าว่าจะต้องมีเทวดาประจำตัวที่คอยปกป้องรักษาคุ้มครองหรือไม่ คงไม่เช่นนั้นค่ะ เพราะต้องเป็นบุคคลที่สะสมบุญมามาก จึงจะมีเทวดาที่คุ้มครอง เพราะเทวดาเขาก็มีกิจมาก มีการเล่นเป็นส่วนมาก ดังนั้นผู้ที่จะมีเทวดาคุ้มครองจากเทวดาจะต้องเป็นผู้ที่มีบุญมาก ขอยกตัวอย่างดังเช่นพระโพธิสัตว์ในอดีตชาติ ท่านก็มีเทวดารักษาคุ้มครอง ดังเช่นเรื่องพระมหาชนกก็มีนางมณีเมขลา เป็นผู้เทวดานั้นคอยช่วยเหลือปกป้อง คุ้มครองเป็นประจำ กับตัวของพระโพธิสัตว์หรือเรื่องสังฆพรหมพระโพธิสัตว์ก็มีเทวดาคอยรักษาคุ้มครอง จะเห็นได้ว่าต้องเป็นผลของบุญ และเป็นผู้ที่มีผลบุญมา จึงจะมีเทวดารักษา เพราะถ้าไม่มีเทวดาหรือบุคคลใดรักษาไม่ได้เลย จึงเป็นเรื่องของกรรมที่ทำไว้นั่นเอง พระโพธิสัตว์มีเทวดาคอยรักษาสังฆพรหมจริยาดังนั้น เทวดาประจำตัวที่คอยรักษาบุคคลใดบุคคลนั้น มีอยู่ดังเช่น ที่จะเปรียบเทียบว่า แม้ว่าในโลกนี้ก็มีคนที่คอยช่วยเหลือ ก็คืออยู่อันเกิดจากกรรมดีทั้งนั้นแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มีจะมีเทวดาประจำตัวรักษา เพราะไม่ได้หมายความว่าทุกคนนั้นจะต้องมีบุญมาก ผู้ที่สะสมบุญมามากเท่านั้น จึงจะเป็นคนที่คอยรักษา เพราะบุญของบุคคลนั้นทำมา ดังเช่นพระโพธิสัตว์บุญไม่สาธารณะกับทุกคนที่ไม่ได้สะสมอุปนิสัยหรือความดีมา เพราะฉะนั้นการมีคนรักษา มีเทวดาคุ้มครอง ก็มีสาธารณะกับทุกคนเช่นกัน ทุกคนอย่างจึงเป็นเรื่องของกรรมและผลของกรรมจริงๆ ในการที่จะมีการรักษาไม่มีการรักษาบุคคลนั้น ดังนั้นเทวดาประจำตัวจึงไม่ใช่มีทุกคนที่จะมาปกป้องรักษา เพราะเทวดาก็ย่อมรักษาคนที่มีคุณธรรมสูง เป็นคนดีมีพระโพธิสัตว์เป็นต้น ที่สำคัญเป็นเรื่องของกรรมทั้งสิ้น แต่ข้อคิดที่สำคัญคือว่า หากว่าเรานั้นมั่นคงในสัจจะแล้ว ไม่มีใครรักษาเราได้นอกจากกรรมของเราเอง เมื่อมีปัจจัยแม้มีเทวดาคอยรักษาอยู่ เทวดาก็จะหลงลืม ที่จะปกป้องรักษาเราได้ เพราะอะไร เพราะกรรมดีให้ผลนั่นเอง ดังเช่นสังฆพรหม เรือแตก ตกระหว่างทะเล จาตุมหาราชทั้งสี่ ให้นางมณีเมขลาที่เท้ามหาราชทั้งสี่ตั้งไว้ ให้ดูแลแต่7 วัน หลงลืมไม่ได้ดูแลพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์จึงต้องว่ายน้ำอยู่ในทะเล7 วัน นี่แสดงให้เห็นว่า หากกรรมไม่ดีให้ผลใคร ก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่เมื่อกรรมดีให้ผล ก็มีแตกต่างกันออกไป สิ่งต่างๆคอยช่วยเหลือค่ะ ดังนั้นพุทธบริษัทจึงต้องมั่นคงในเรื่องของกรรม ไม่มีใครทำร้ายหรือรักษาเราได้นอกจากบุญและบาปที่เป็นกรรมที่เราทำเอง จึงไม่ควรประมาทในอกุศล แม้เพียงเล็กน้อย และเจริญกุศลทุกๆประการ และอบรมปัญญา 2. รูปของเหล่าเทวดานั้นมี 28 รูป และมีมหาภูตรูปเหมือน หรือแตกต่างกับมนุษย์อย่างไร รูปทั้งหมดมี 28 รูป แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมี 28 รูปค่ะ อย่างเช่นมนุษย์ที่พิการไม่มีเพศ ก็ไม่มีภาวะรูปเลย จะมีก็เพียง 27 รูปก็ได้ ส่วนถ้าเป็นผู้ชายก็มีปุริสภาวะรูปรวมทั้งหมดก็ 27 รูป ถ้าผู้หญิงก็มีอิทถีภาวะรูป แต่ไม่มีปุริสภาวะรูป ก็มี 27 รูปเช่นกัน ส่วนในภพภูมิที่เป็นเทวดาก็เป็นโดยใน โดยกันมีทั้งหมด 27 รูป ถ้าเป็นเทพบุตรก็มีปุริสภาวะรูป แต่ไม่มีอิทธิ ภาวะรูป ถ้าเป็นเทพธิดาก็มี 27 รูป ที่ไม่มีปุริสภาวะรูป แต่มีอิทธิภาวะรูป ซึ่งในความต่างกันของรูปในมนุษย์กับสวรรค์นั้น ที่ประชุมกันอันบัญญัติไว้ว่า มนุษย์กับเทวดาในความเป็นจริง การเกิดเป็นเทวดาเป็นภพภูมิที่เกิดจากกุศลที่ประณีตกว่ามนุษย์ เพราะฉะนั้นรูปที่เกิดจากกรรม ก็จึงประณีตกว่ามนุษย์แม้จะมีรูปอย่างแบบเดียวกัน แต่ความหมายหมายความหยาบละเอียดแตกต่างกัน เช่น จักขุประสาทรูปที่เป็นรูปที่เกิดขึ้นจากกรรมของเทวดา ย่อมละเอียดประณีตผ่องใสกว่ามนุษย์ เพราะเกิดจากกรรมที่เป็นกุศลกรรมที่ประณีตกว่าทำให้การมองเห็น เห็นได้ไกลกว่าดีกว่าเป็นต้น และรูปอื่นๆในขณะเดียวกัน โสตประสาทรูปเป็นต้น หากแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นรูปที่ละเอียดหรือหยาบอย่างไร รูปก็ยังเป็นรูปเสมอ คือเป็นสภาพธรรมที่มีรู้อารมณ์เหมือนกันกับเทวดาและมนุษย์ ท่านผู้ฟังคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่เข้ามารับฟัง เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เชื่อเหลือเกินว่าหากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นยึดมั่นในการทำความดี สิ่งดีๆย่อมเกิดกับตัวท่านอย่างแน่นอนค่ะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ